เช้านี้นะคะที่นครนายกค่ะ หลังจากที่เมื่อวานเราไปล่องแก่งกันมานะคะ วันนี้เราก็เริ่มต้นวันด้วยอาหารเช้าของโรงแรม At Rice Resort ค่ะ
เมนูเช้านี้เริ่มต้นที่
Chicken parm ham ไก่
อ๋อ แล้วอะไรอีก
ถัดมาก็จะเป็น Chicken sausage
Sausage และ
ไส้กรอกไก่นะคะ
อ๋อ
และถัดมาก็จะเป็นสปาเกตตี้ไก่มะเขือเทศ
สปาเกตตี้ อืมสุดท้าย
ข้าวผัดไข่ค่ะ
อืม ไปค่ะ จัดไป ข้าวต้มข้าวต้ม <laughs> พร้อม พร้อมเสมอ วันนี้เช้านี้กินอะไรบ้างคะเนี่ย
อ่า อันนี้ noodle ค่ะ and breakfast ค่ะ
อ๋อ เราอะ
เรากินน้อยมากนะข้าวต้ม กรุบกริบ
ตักตั้งนานได้แค่ข้าวต้ม งงง วันนี้กินเอ่อออมเล็ตแล้วก็สปาเกตตี้
ไปค่ะ ออกเดินทางไปยังเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ เพื่อนั่งเรือไปยังจุดหมายของเราในวันนี้ ซึ่งก็คือเขาช่องลมค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นชมรมเรือหางยาวเขื่อนขุนด่านค่ะ ซึ่งเราจะต้องซื้อตั๋วสำหรับนั่งเรือที่นี่ค่ะ
เวลามาซื้อตั๋วนะคะ อีกอย่างหนึ่งสำคัญมาก
มาก
คนต้องครบแล้วทำธุระให้เสร็จค่ะ ค่อยมาเคอร์ฟิว
<laughs> ถูกค่ะ
อย่าโหดิอย่าโห
จริงๆ แล้วนะคะที่อ่านรีวิวมานะคะ เรือก็จะแวะทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนะคะ จุดแรกก็จะเป็นน้ำตกผางามค่ะ จุดที่สองก็จะเป็นน้ำตกคลองคามนะคะ และจุดที่สามก็จะเป็นไฮไลท์นะคะ นั่นก็คือเขาช่องลมค่ะ แต่วันนี้นะคะที่เรามาเขาแจ้งว่าจะแวะแค่สองจุดนะคะ ก็คือหนึ่งจุดต้นน้ำแล้วก็สองเขาช่องลมนะคะ ซึ่งซึ่งก็โอเคนะคะ แค่มีเขาช่องลมก็ถือว่าภารกิจเรา complete แล้วค่ะ
ไหนขอดูบัตรคิวหน่อยเป็นยังไง อ๋อ แค่นี้
ต่อมาในส่วนของค่าบริการนั่งเรือนะคะ ก็จะคนละ สองร้อย ค่ะ ต้องรอให้ครบ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ คนนะคะ เรือถึงจะออกค่ะ แต่ถ้าต้องการเหมาลำนะคะ เราจะเหมาได้เฉพาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะคะ แบบเหมาลำเนี่ยก็จะคิด หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อลำค่ะ
เพื่อนๆ เรากำลังจะลงกันแล้ว
ไปค่ะ
สู้ๆนะ
ไปไป
แดดก็ประมาณหนึ่ง ออกเดินทางแล้วจ้ะ
เขาเรียกว่าต้นน้ำ
นั่นไง
พื้นดินก็จะ
กูเจอคนที่รถ
ยวบยวบนิดนึง
ใส่ดีกว่าใส่ดีกว่า
ซ้ายครับซ้ายครับ
ทักครับ
Baby on top เชิญค่ะ
ไปค่ะ
คนไทยชอบกินเนี่ย
เขาให้เวลากี่นาทีนะคะ
สี่สิบนาทีค่ะที่จุดแรกค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา
อืม
แปดโมงห้าสิบเก้า
นั่นมันทานนอนนี่
ทานน้ำ
ว้า ลูกทัวร์ <laughs> ลูกทัวร์ทั้งสามเป็นยังไงบ้าง จุดแรกต้นน้ำ ดูหน้าด้วย
เฉยๆค่ะสบาย
ให้สีหน้าแทนคำตอบ
แล้วก็เพื่อนๆมาคือไม่ต้องเตรียมอะไรเลยชิวๆ
ชิวเลยเหรอ
เตรียมแค่ขามาอย่างเดียวมาเดิน นะคะ เตรียมขา
แนะนำร่มเล็กติดกระเป๋ามาด้วย
อ๋อเทเนาะ
ขออย่างหนึ่งน้ำเปล่า
โอเค
นะคะ ไม่สามารถดื่มเหงื่อตัวเองได้นะคะ
<laughs>
เขาจะเสียน้ำเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เหงื่อต่างน้ำ
มันจะร้อนๆนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ร้อนร้อนนิดจริงๆแนะนำมาให้มาออกมาแต่เช้าๆตีห้านะคะ
ตีห้าเลยเหรอ
มันจะไม่ร้อน
แต่เรือรอบแรกเจ็ดโมงนะ
เอาเหรอ
อืมอืม
ออกมาพายเอง
ถ้าไม่มาตีห้าก็ต้องห้าโมงเย็นไปเลย
ใช่ถูก
ซึ่งเรือรอบสุดท้ายหมดสี่โมง
เขาบอกเหรอ
คิด
มโนมโน
มโนมโนมโนแต่เอาอารมณ์รวมแล้วคือไม่ไม่ได้ลำบากมากแต่พวกเราอาจจะเป็นคนขี้ร้อน
หัว ใช่ไม่ลำบาก
อะไรนะอะไรนะ
ถูก
แต่บางคนที่ชอบชอบแสงแดดนะคะและไม่ชอบสายลมมาที่นี่
คืออะไรอ่ะ
ลมไม่มี
ซ้อมแดดเดียวเหรอ
แล้วบอกเขา
แดดเดียวแดดเดียว
บอกเขาช่องลม ยังไม่เจอลม แต่มันเป็นอ่าบริเวณนี้เป็นเป็นอ่าต้นน้ำมันก็จะมีน้ำไหลออกมา
โอเค
ซึ่งน้ำค่อนข้างที่จะใส อันนี้คือเหงื่อนี่คือเอาน้ำมา
เป็นน้ำจากช่องต้นน้ำตรงนี้เอง
ประพรมหน้า ใช่มาสาดน้ำเพราะว่าเราถือว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์นะคะเรา
ถูก ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เหงื่อนะคะอันนี้คือวักน้ำขึ้นมาจากน้ำตรงต้นน้ำอันนี้คือวักขึ้นมา
ก็สาด ขึ้นมา
อืม
วักนี้อย่าคิดว่าเหงื่อมันไม่ใช่
วักขึ้นมา ไม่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 เหนื่อยไม่ไม่มีเหงื่อเลยดีค่ะ ขอให้มาอาจีก็มาแล้วกันเป็นประสบการณ์ใหม่
ใช่
เปล่า
เดี๋ยวเราจะไปที่จุดต่อไปนะคะเป็นเอ่อ
เสื้อกันยูวีได้
เป็นจุดไฮไลท์และเป็นเขาช่อง
ไฮไลท์ เขาช่องลม
โอเคค่ะ
ลม
ใช่
รวมๆแล้วคือประทับใจ
ไปกันเลย
เหม็นปากแปรงฟันปะเนี่ย
เพราะว่าเราอ้าวเฉยไม่ต้องมีไม่ต้องมีเสียง
นิดเดียวเอง
และแล้วเราก็มาถึงที่เขาช่องลมเรียบร้อยแล้วแต่
ไหน ไหนลม
ไหนลม
ดูหน้าดูหน้ากูด้วย
และจากการหาข้อมูลมานะคะ ก็ว่ากันว่าช่วงที่สวยที่สุดที่จะมาเที่ยวเขาช่องลมนะคะ ก็จะต้องมาตอน สาม เดือนนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือเดือนกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยาค่ะ ซึ่งอันนี้เราไปมาตอนเดือนมิถุนายนนะคะ วันที่ ยี่สิบหก เพราะว่าเราว่างตรงกันช่วงนี้ แต่แต่แต่วิวก็สวยอยู่นะคะ หญ้าเขียวๆสลับกับโขดหิน แล้วก็มีน้ำไหลผ่านนะคะ สวยค่ะ ต้องลองไปค่ะ
ถ่ายผีเสื้อ
ถ่ายผีเสื้ออยู่ น่ารักกุ๊กกิ๊ก เห็นไหม
กูถ่ายมึงกูถ่าย
เอาอีก เอาอีก เฮ้ยเฟิร์สทำไมหน้าเปียกๆอ่ะ
โดนนะ
ที่เกิดเหตุ น้องคนนี้ แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องปีนป่ายขึ้นไปข้างบนนี้ สี่ร้อยห้าสิบแปด ขั้น เดี๋ยวพี่เฟิร์สนะคะ เขาจะรีบวิ่งขึ้นไปเลย ไป ไปทำอะไร
วิ่งขึ้นไปร้อยขั้นนะคะ
รีบไปรีบไป
เดี๋ยวจะโชว์เดี๋ยวจะโชว์ฝีมือ นักวิ่ง trail เก่า
ไป สามสิบวินะให้เวลา
สามสิบวิ one two
ไป
มึงเดินมาป่าเพื่อนทำไมเนี่ย
ไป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 เร็ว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 พี่แนนนะจุดจุดนี้ ครึ่งทางดูสภาพด้วย
เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำ
อยู่
สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ไม่รู้ว่าเหนื่อยไหม
ขอบคุณนะ ไปกันต่อค่ะ ไปหาที่เย็นๆกัน
ไปกันต่อค่ะ
ไป
หลังจากที่เราเหนื่อยจากการขึ้นเขาช่องลมนะคะ เราก็จะพาไปพักกินน้ำกินขนมที่ PhutarioCafeandFarm นะคะ
ลิ้นจี่โซดา
เฮ้ยเราขอสั่งกระท้อนลอยแก้วปั่นกิน
ลิ้นจี่โซดา มีลูกลิ้นจี่ไหม
เพิ่งเห็น
กีวี
อ๋อไม่ใช่ลิ้นจี่
โซดามะนาว
น้ำผึ้งมะนาวโซดา
อ่ะ น้ำผึ้งมะนาวโซดา ผิด
เขาใส่มะนาวก่อนโซดา ถ้าใส่โซดาก่อนก็จะเป็นโซดามะนาว
อันนี้เป็นอะไรอ่ะพี่เฟิร์ส
อันนี้เป็น Mixed Berry Frappe ค่ะ อันนี้คือ Croffle Croffle Signature ค่ะ
อืม
อุ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
ท้ายนี้นะคะฝากติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นที่สุดท้ายของทริปนี้นะคะ เราจะพาไปชมฟาร์มเมลอนนะคะ ที่ชื่อว่า สิบหก บิตเมลอนฟาร์มนะคะ ที่นี่ก็จะมีเมลอนอาหารแล้วก็ขนมอร่อยๆให้เราทานครบพร้อมเลยนะคะ แล้วก็อร่อยเวอร์ด้วยนะคะ ตามไปชมกันค่ะ